ของข้าวสาลีซึ่งสีของข้าวสาลีเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือน แดงแดงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแดงน้อยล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 งเป็นการลดหลั่นลงมาอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นควบคุมโดยพอลียีน หรือสีตา ความสูงของมนุษย์นะคะหรือปริมาณน้ำนมของวัว ตัวอย่างครูให้ดูเนี่ยเป็นรูปสีตาของคนแต่ละประเทศเนาะมันก็จะมีทั้งโอ้โหที่เป็นสีฟ้าสีออกน้ำตาลสีอะไร ไอตัวเนี้ยเห็นไหมคะสีของตาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนกับกฎของเมนเดลซึ่งกฎของเมนเดลเนี่ยมันก็คือตัวที่เป็นก็คือเป็นเลย ไหมอย่างมีชั้นตามีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มี อย่างติ่งหูลักยิ้มเนี่ยคนมีก็คือมีคนไม่มีก็คือไม่มีแต่ว่าพวกเนี้ยมันจะมีลักษณะของการลดหลั่นนะคะลดหลั่นของลักษณะของสีหรือจำนวนหรืออะไรเนี่ยลงนะคะหรือปริมาณอย่างนี้เนาะอ่ะทีนี้ลองไปดูซิว่ามันเป็นยังไงมันลดหลั่นกันยังไง อ่ะมาดูตัวอย่างของการถ่ายทอดลักษณะสีของข้าวสาลีนะคะซึ่งตัวลักษณะสีของข้าวสาลีเนี่ยข้าวสาลีจะมียีนควบคุมอยู่3คู่ด้วยกันโดยที่เมล็ดสีแดงเราจะให้อักษรคือตัว R ใหญ่นะคะส่วนเมล็ดสีขาวเราจะให้เป็นลักษณะด้อยที่เป็น R เล็ก ทีนี้ถ้าหากว่าเรา มาพิจารณาแล้วเนี่ยระดับสีความเข้มของสีเมล็ดข้าวสาลีมันจะขึ้นอยู่จำนวนของยีนเด่นแสดงว่าขึ้นอยู่กับตัวอะไร ถ้ามียีนเด่นเยอะ ข้าวจะมีสีเป็นสีออกไปทางแดงยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแดงเยอะเท่านั้นถูกไหมก็ยิ่งเข้มสิเขาเรียกว่ายิ่งเข้มมากเท่านั้นเนาะอ่ะทีนี้มันเป็นยังไง เรามาดูนะคะ นี่ครูกำหนดให้นะลูกครูกำหนดให้ก็คือตัวที่เป็น R1 R2 R3 ซึ่งเป็นตัว R ใหญ่ นะคะเป็นตัวที่ควบคุมให้เมล็ดข้าวสาลีมีสีแดง แต่ถ้าหากว่าเป็น R1 R2 R3 เหมือนกันแต่เป็น R เล็ก อันนี้จะทำให้เมล็ดข้าวสาลีมีสีขาว นะมันมี3คู่นะคะซึ่ง ถ้าเป็นตัวที่อันนี้คือเป็นกรณีเด่น อันนี้กรณีด้อยก็จะเป็น3 3 3 3อ่ะต่อไป ทีเนี้ยลองมาดูตัวอย่างการผสมแต่ว่าบังเอิญว่าในตัวอย่างเนี่ยเขามีเมล็ดสีแดงพันธุ์แท้ กับสีขาวพันธุ์แท้ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันไม่ยากเลย ทำยังไงลูก ก็เพียงแค่เอาสีแดงเข้มกับสีขาวมาผสมกันจีโนไทป์คืออะไรจีโนไทป์ของสีแดงพันธุ์แท้ก็คือ R ทั้งหมดถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นจีโนไทป์ แล้วเนี่ยนี่คือคู่ที่หนึ่ง นี่คือคู่ที่หนึ่ง ส่วนสีแดงนี่ก็จะเป็นคู่ที่สอง สีเขียวก็จะเป็นคู่ที่สามเมื่อเป็นจีโนไทป์แอลลีนจะเข้าคู่กันถูกป่ะแอลลีนจะเข้าคู่กันนะคะอ่ะ ต่อไปสีขาว สีขาวก็จะเป็น R เล็ก R เล็ก1 R เล็ก2 R เล็ก3ว่ากันไปนะนี่มันก็เหมือนกันเลยอ่ะต่อไปเรา ยึดหลักของเมนเดลเอาไว้ เมนเดลเขาบอกว่ายังไงเรายึดหลักอย่างนั้นไว้นะคะต่อไปเป็นการหาแกมมีตถ้ามันเป็นแบบนี้เราหาแกมมีตยังไงอ่ะตัวนี้มีกี่แบบ ตัวนี้มีกี่แบบ ปกติแล้วอ่ะสมมตินะถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกเราจะต้องถ้าเวลาเราจะทำตัวกิ่งก้านไอตัวที่เป็นรูปต้นไม้อ่ะเราก็จะเป็นแยกออกเป็น R ใหญ่แล้วก็ R เล็กถูกป่ะแล้วก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมไปอย่างนี้ใช่ไหมจำได้หรือยัง ใช่มันก็จะต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าบังเอิญ ไอ้ตัวที่เราให้โจทย์เนี่ยตัวเนี้ย มันมีแค่ แบบเดียวก็คือ R เดียวใช่ไหมเราก็เขียน R ไว้R1 ไว้ R1 ไว้ จากนั้นขีดออกไปอันนี้มีตัวสีแดงตัว2มีกี่แบบ อ่ะทีนี้เราก็นำมารวมใช่ไหมเราก็นำมารวมเหมือนกับที่เราเคยทำมันก็จะได้เป็น R1 R2 R3 ที่เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดถูกป่ะ ส่วนตัวที่เป็น สีขาวก็เหมือนกันค่ะใช้หลักการเดียวกันอ่ะ เงียบแสดงว่าไม่มีถ้าอย่างนั้นต่อไป F1 ก็คือการนำตัวไหนลูกนำตัวนี้ผสมกับตัวนี้ถูกไหม เราก็เอามาเข้าคู่กันเลยพอเอาเข้าคู่กัน เราก็ต้องเรียงเราต้องเรียง1กับ1 2กับ2 3กับ3นะคะอ่ะดังนั้นได้เป็น เห็นไหม เพราะฉะนั้นฟีโนไทป์หนูสังเกตดูว่าเรา แล้วมันบอกว่าเป็นสีแดง อันด้านฝั่งด้านเนี้ยเป็น R ใหญ่เนี่ยเป็นสีแดง ฝั่งด้านเนี้ยเป็นสีขาว ซึ่งเรามันไม่คงไม่เป็นไปได้อะว่าแดงแล้วก็ขาว เพราะว่ามันมีทั้ง R ใหญ่ก็ R เล็ก ถูกป่ะ ทีนี้หนูมาดูตรงนี้ แล้ว มันจะบอกว่าเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มีกี่ตัว มี1ตัว R ใหญ่มี2ตัว มี3ตัว R เล็กก็มี1ตัว2ตัว3ตัว ดังนั้น เราก็จะต้องบอกว่าฟีโนไทป์เนี่ย เป็นเมล็ดสีแดงปานกลาง เพราะมันมีครึ่งครึ่งนะคะ มันมีครึ่งครึ่ง คงไม่บอกว่าเป็นสีชมพูนะ มันมีครึ่งครึ่งนะคะอ่ะทีนี้เมื่อรู้หลักของการหาเมล็ดสีข้าวสาลีอย่างนี้แล้ว ไหนลองไปหาตัวอย่างที่2ให้ครูหน่อยซิว่า จะมีฟีโนไทป์ได้กี่แบบ จะมีฟีโนไทป์ได้กี่แบบ ลองหาสิคะ ตอนนี้คือเขาให้จีโนไทป์มา2แบบจีโนไทป์ของข้าวสาลีมา แบบที่1แล้วก็แบบที่2เขาให้เอามาผสมกันแล้วลองหารุ่นลูกว่าจะได้ฟีโนไทป์กี่แบบนะ เล็งมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เราเขียนเอาไว้คือ R 1แล้วก็ R เล็ก1ใช่ไหม จากนั้นไอตัว R R R ตัวเนี้ย R ตัวเนี้ย ตัวนี้นะ ตัวที่เป็น R ใหญ่เนี่ย มันมีสิทธิ์เข้าคู่กับตัวไหนลูก มีสิทธิ์เข้าคู่กับ R ใหญ่2กับ R เล็ก2ถูกป่ะ ต่อไป R ใหญ่2มีสิทธิ์เข้าคู่กับ ตัวต่อไปคือตัวไหน ตัวต่อไปคือตัวนี้ถูกเปล่า แต่ว่ามันเป็น R เป็น R เนี่ย R 2ตัวซึ่งใหญ่ทั้งคู่ เหมือนกันไหม เหมือนกัน ดังนั้นอ่ะมันก็จะได้แค่ R 3อ่ะตรงอีกตัวหนึ่งก็จะเข้าคู่ R 3จากนั้นไอตัว R เล็ก R เล็ก1อ่ะเราก็ทำเหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปเราก็เอาตัวนี้ จับกับตัวนี้ จับกับตัวนี้ก็จะได้แกมมีตก็คือเป็น R 1 R 2แล้วก็ R 3ซึ่งมันก็คือตัวนี้ พอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวครูลบเลยนะ ไปต่อนะคะ ตัวแม่ก็เหมือนกันค่ะใช้หลักการและวิธีเดียวกันเนาะจากนั้นเราทำไงต่อลูกเราก็ F1 F1 ก็คือการนำ ตัวนี้ ใช่ไหมแกมมีดของตัวพ่อตัวที่1คู่กับแกมมีดของตัวแม่ตัวที่1แล้วจากนั้นก็เอาแกมมีดของตัวพ่อตัวที่1คู่กับแกมมีดของตัวแม่ตัวที่2เราก็เขียนเอาไว้ มันก็จะได้2ตัว เพื่อความรวดเร็วไงเพื่อความรวดเร็วต่อไป มันเหลือตัวไหนบ้างเหลือตัวไหนบ้างเราก็ซัดให้หมดเลยนะคะ2คู่1 2คู่2อะไรก็ว่ากันไปก็จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ ได้ทั้งหมดกี่คู่ด้วยกันได้ทั้งหมด4คู่ด้วยกันเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเนี้ย นะคะตัวนี้มีทั้งหมด4ตัวเนาะตัวนี้มี2ตัวใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น8ทีนี้ มันยังไม่ใช่คำตอบที่โจทย์ต้องการโจทย์น่ะต้องการตัวไหนไม่ได้โจทย์ไม่ได้ต้องการF1 แต่โจทย์ต้องการฟีโนไทป์ว่าได้กี่แบบทีเนี้ยถ้าย้อนกลับไปที่ครูบอกพวกหนูอะว่า สีของเมล็ดข้าวสาลีเนี่ย มันมีตัว R ใหญ่ซึ่งแทนสีแดง และสีแดงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไอตัวที่เป็นลักษณะเด่นว่า แดงมากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเด่นเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องขึ้นอยู่กับตัว R ใหญ่ถูกป่ะ มาหาให้ครูหน่อยสิว่ามันมีความแตกต่างกันของตัว R เนี่ยกี่อัน กี่แบบ อันไหนที่มีจำนวน R เท่ากันนั่นนับเป็นหนึ่งแบบ นับเป็นหนึ่งแบบนะคะมันก็จะได้เป็น ตัวแรกคือตัวนี้ใช่ไหมตัวแรกคือตัวนี้ มีทั้งหมดกี่ตัว R มีทั้งหมด5ตัว มี5ตัวด้วยกันแล้วก็อันที่2คือตัว ที่มี R 4ตัว อันนี้ก็แสดงว่าเวลาเขาออกมาถึงแม้ว่า R มันจะสลับที่สลับทางกันก็จริงแต่จำนวน R เท่ากันสีที่แสดงออกมาเป็นฟีโนไทป์มันจะมีสีเดียวกันนะคะ ไปต่อนะ มีอันไหนอีกนะ ตัว นี้3ตัวนี้มี R 3ตัวเท่ากันเห็นไหมมันก็จะมีสีเดียวกันนะคะจากนั้นก็จะเหลืออีก1ตัว1ตัวถามว่าตัวสุดท้ายเนี่ย มันก็คือสีแดงอ่อนอ่ะสีแดงอ่อนกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะเข้มอ่ะสีแดงเข้มมันก็คือ5ตัวแล้วก็หลั่นลงมาคือ4ตัวหลั่นลงมาอีกคือ3ตัวแล้วไอ้ตัวที่เป็นตัวเนี้ย อ่อนสุดนะคะจะอ่อนสุดละ นี่อ่อนสุดเลย แต่ไม่ใช่สีขาวนะเพราะว่ามันยังมีตัว ไอ้ R ใหญ่อยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรานับได้กี่แบบลูกจึงได้ฟีโนไทป์4แบบด้วยกัน ข้อที่3เนี่ยเรามาดูนะคะ คำตอบคือเศษ1/8กับเศษ1/8มาจากไหนเรามาดูวิธีคิดนะคะ เราก็ เหมือนกับ สร้างกิ่งต้นไม้อะไปเรื่อยๆใช่ไหมคะไอตัวเนี้ย มันมีโอกาสที่จะ แยกออกเป็น2เห็นไหมแยกออกเป็น2อันใช่ไหมคะจากนั้นไอตัวที่2มันก็จะไปเข้าคู่ทั้งสองตัวเนี่ย ทั้งสองตัวแยกออกจากกันเหมือนกันนะคะเห็นป่ะ มันก็จะเข้าคู่ทั้งหมดเลย ตัวที่3มันก็ไปเข้าคู่ ทั้งหมดที่ มันเกิดขึ้นน่ะเห็นป่ะมันแตกออกเป็นกิ่งเป็นกิ่ง เพราะว่ามันเป็นพันทางทั้งหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นจากนั้นอ่ะเราก็ทำการทำเหมือนกับที่เราเคยทำเลยลูก เราก็เอาตัวนี้ คูณกับตัวนี้ใช่ไหมคูณกับตัวนี้ใช่ไหมคะมันก็จะได้เป็นเศษ1/8แล้วก็ r ใหญ่1 r ใหญ่2แล้วก็ r ใหญ่3ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ตามนี้นะคะ ปึ้งจากนั้นโจทย์อ่ะเขาต้องการหาอะไรโจทย์เขาต้องการหา r เล็ก1 r เล็ก2 r เล็ก3มันก็เท่ากับเศษ1/8เห็นป่ะต่อไปเขาต้องการหา r ใหญ่1 r เล็ก2 r เล็ก3ก็คือตัวนี้มันมีอยู่แค่ตัวเดียว ก็เป็นเศษ1/8ดังนั้นเราจึงตอบเศษ1/8ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เศษ1/8ถ้าเป็นอีกแบบตามโจทย์ที่เขาบอก อย่างที่4สีแดงอ่อนมาก อันนี้คือคำตอบของฟีโนไทป์ว่าสีแดงยังไง สีแดงอ่อนมากอ่ะ เขาให้แกมมีดมาเรียบร้อยเราไม่ต้องไปถามหาจีโนไทป์ของพ่อแม่นะเพราะว่าเขาให้แกมมีดมาเรียบร้อยแล้ว อุ้ยสบายเลยเราไม่ต้องไปนั่งหาเซลล์สืบพันธุ์นะคะจากนั้นสิ่งที่เราจะหาก็คือเฮ้ยมันมาผสมกันอะแล้วมันได้จีโนไทป์อะไร พวกเลย นี่คือสิ่งที่จะต้องตอบนะคะเราไปดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมบนยีนบนโครโมโซมเพศถ้าเราพูดถึงโครโมโซมเพศแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมี X กับมี Y ใช่ไหมมี X กับมี Y ซึ่งไอ้ตัว X กับ Y เนี่ยมันจะแน่นอนแหละมันจะต้องมีอะไรที่พิเศษงั้นเรามาดูที่โครโมโซม X ก่อน โครโมโซม X เนี่ย ที่เกี่ยวข้องนะคะมันก็จะมีที่โดนควบคุมโดยยีนเด่นบนโครโมโซม X กับยีนด้อย บนโครโมโซม X ถ้าเป็นยีนเด่นก็อย่างเช่นไอตัวสารเคลือบฟันผุง่ายนะคะยีนเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือไอที่ฟันเป็นสีน้ำตาลนะแทนที่จะเป็นสีขาวเหมือนคนปกติแต่เรามาดูในส่วนของยีนด้อยยีนด้อยก็ที่เราเคยเรียนมาก็คือตาบอดสี ฮีโมฟิเลียหรือพวกไอที่เลือดไหลไม่หยุดนะคะพวกเม็ดเลือดแข็งตัวช้าเนาะอ่ะต่อไป กล้ามเนื้อแขนขาลีบ ผลิตเอนไซม์ G6PD บกพร่องอันนี้ก็จะเป็นที่เป็นลักษณะด้อยมันไปควบคุมบนโครโมโซม X แสดงว่าถ้าหากว่าตัวที่ควบคุมเป็นด้อยจะเป็นโรคเหล่านี้นะอ่ะไปดูค่ะ ตัว Y เนี่ยบนโครโมโซม Y เราไม่ค่อยพบเท่าไหร่มันก็เลยมีตัวอย่างที่ค่อนข้างจะเห็นได้น้อยนะคะส่วนใหญ่ จะเกิดกับลูกผู้ชาย พ่อไปยังลูกผู้ชายนะลูกชายไปยังหลานชายอะไรอย่างนี้เนาะอย่างเช่นไอตัวที่เป็น ขนใบหูที่มันมากๆนะคะแล้วก็พัฒนาการของลูกอัณฑะบกพร่องนะก็จะเกี่ยวกับยีนบนโครโมโซม Y นะอ่ะมาดูค่ะ ตัวเด่นสำคัญของเราวันนี้เลยก็คือลักษณะด้อยที่ถูกควบคุมบนโครโมโซม X นะหนูสังเกตดูว่า ชนิดของโรคที่ครูให้เนี่ยมันก็จะมีตาบอดสีฮีโมฟิเลีย ขาดเอนไซม์ G6PD ครูกำหนดอักษรมาให้เลยแสดงว่าหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ A B C D E F G ของหนูหนูต้องใช้ถ้าตาบอดสีหนูต้องใช้ C ถ้าฮีโมฟิเลียหนูต้องใช้ H ถ้า G6PD หนูต้องใช้ตัว G ถ้าแขนขาลีบหนูต้องใช้ตัว L กำหนดไว้เรียบร้อยเหมือนกับ ระบบหมู่เลือดหนูจะไปใช้ A B C D ไม่ได้ B ก็คือหนูต้องใช้ I ยกกำลัง B กับ I เล็กอะไรพวกนี้นะคะเหมือนกันเลยอันนี้นะคะอ่ะทีนี้หนูมาดูลูกครูจะยกตัวอย่างตัวตาบอดสีนะคะตาบอดสีสังเกตดูว่าครูจะกำหนดลักษณะเนี่ยมันมีลักษณะเด่นกับลักษณะด้อย ลักษณะเด่นครูจะให้เป็น C ใหญ่ใช่ไหมลักษณะด้อยครูก็ให้เป็น C เล็ก ให้เป็น C เล็กนะคะทีนี้หนูมาดูตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นคนปกติ C ใหญ่ มา อยู่บน X อันเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยปกติ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะถ้าเป็นผู้หญิง C ใหญ่มาเกาะ X ทั้งสองตัว ก็ปกติ ถ้ามาเกาะตัวเดียวแล้วมีอีกตัวหนึ่งตัว C เล็กมาเกาะผู้หญิงคนนี้ก็ยังปกติอยู่แต่เราต้องบอกเขาว่าหญิงปกติแต่เป็นพาหะเข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้มาดูคนที่เป็นโรคบ้างคนที่เป็นโรคเนี่ยทั้งหญิงทั้งชายจะมีตัว C เล็กมาเกาะถ้าผู้ชายเนี่ยเกาะแค่ตัวเดียวไปเลย เป็นเลยนะคะผู้หญิงต้องเกาะทั้ง2ตัวถึงจะเป็นโรคตาบอดสีเพราะฉะนั้นสำหรับฮีโมฟิเลียนะคะ ขาด G6PD ก็มีลักษณะ เหมือนกันลักษณะคล้ายกันเพียงแค่อักษรต่างกันแค่นั้นเองอ่ะงั้นเราไปดูตัวอย่างนะตัวอย่างอันนี้เราจะให้นางดอกไม้และนายต้นไม้มีตาปกติทั้งคู่ ตาปกติทั้งคู่ แต่เขาบอกว่าครอบครัวของนางดอกไม้ไม่มีแอนลีนตาบอดสีอยู่เลย แต่พ่อของนายต้นไม้ตาบอดสีลูกๆของทั้งคู่จะมีโอกาสตาบอดสีหรือไม่ดังนั้นเวลาเราจะกำหนดจีโนไทป์ นายต้นไม้น่ะเขาตาปกติเขาเอาตัวหลอกมาว่าพ่อเป็นตาบอดสีไม่ต้องไปสนใจค่ะผู้ชายเป็นก็คือเป็นไม่เป็นก็คือไม่เป็นไม่ได้ไปดูพ่อไม่ได้ไปดูแม่นะคะส่วน นางดอกไม้เนี่ยในโจทย์เขาก็บอกว่าตาปกติ ตาปกติเฮ้ยตาปกติมีอยู่2กรณีเนาะที่เราดูในตารางเมื่อกี้ก็คือปกติแบบเด่นๆกับปกติแบบเป็นพาหะดังนั้นเราก็ต้องมาดูโจทย์ว่าอ๋อโจทย์เนี่ยครอบครัวเนี้ยไม่มีอลีนตาบอดสีเลยดังนั้นเป็นไงลูกเราก็จึง ให้ โอ้มาเลยค่ะไม่มีแอลีนตาบอดสีก็ไม่มียีนด้อยไงมันก็มีแค่ยีนเด่นเราก็เขียนได้แล้วดังนั้นเราก็ทำการมาเขียน เลยนะคะจากนั้นก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์ เหมือนกันกับของเมนเดลเด๊ะๆเลยค่ะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตัวนี้มีแบบเดียวใช่ไหมเราก็เขียน x ยกกำลัง c ใหญ่ แต่เราต้องเอา x มาด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้มี2แบบ x กำลัง c ใหญ่กับ y จากนั้นเราก็เอามาเข้าคู่เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเอามาเข้าคู่เราก็ได้เป็น x c ใหญ่ x c ใหญ่แล้วก็ x c ใหญ่ x แล้วก็ y เนาะตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้นะคะได้เป็น2ตัวนี้จากนั้นเวลาเราเขียนฟีโนไทป์เวลาเราเขียนฟีโนไทป์เราจะต้องบอกว่าไอ้อย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงนะ แล้วตาเขาอะปกติแต่ถ้าเป็น XY อย่างเงี้ยชายนะตาปกติอันนี้คือวิธีการเขียนถ้าหากว่าบนโครโมโซมเพศนะคะเราก็มาสรุปเลยลูกว่า ลูกของทั้งคู่ไม่มีโอกาสเป็นตาบอดสีแล้วก็มีจีโนไทป์เป็นแบบนี้ถ้าเราก็ตอบไปตามที่เขาต้องการถามนะคะ ไปต่องั้นข้อนี้ อันดับแรกเลยเรากำหนดจีโนไทป์ก่อน จีโนไทป์ชายคนหนึ่งเป็นโรคฮีโมฟิเลียใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้ชายก็คือมี H ตัวเล็กมาเกาะ แต่งงานกับหญิงปกติแต่เป็นพาหะแน่นอนเขาต้องมีตัว H ใหญ่กับ H เล็กเนาะ แยกเซลล์สืบพันธุ์ออกมาค่ะ แยกออกมาทั้งสองคนเลยเนาะจากนั้นก็นำแกมมีตมาจับคู่นะคะจับคู่ได้เท่าไหร่เขียนเอาไว้ ได้เท่าไหร่เขียนเอาไว้ ตัวที่สองได้อะไรเขียนเอาไว้ ต่อไปก็จับคู่เสร็จก็เขียนเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็แปลง F1 มาเป็นฟีโนไทป์ตัวแรกเราจะบอกว่าเป็นอะไรลูก ถ้าแปลงฟีโนไทป์ออกมาตัวแรกเราจะตอบว่าอะไรดี หญิงปกติแต่เป็นพาหะโอเคตัวที่สองหญิงเป็นโรคใช่ไหมคะตัวที่สาม ชายปกติ ส่วนตัวที่สี่ชายเป็นโรคเนาะดังนั้นโอกาสที่ลูกผู้หญิงจะเป็นฮีโมฟิเลียคือเท่าใด ถ้าเขาถามแบบนี้ ให้หนู คิดเฉพาะลูกผู้หญิง ให้คิดเฉพาะลูกผู้หญิง ไม่ได้เอาลูกทั้งหมดมารวมเพราะฉะนั้นเราจะคิดแค่ลูกผู้หญิงให้เป็น 100% นะคะ เขาถามว่าเป็นโรคใช่ไหมดังนั้นเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 50 เป็น 50 นะคะ